สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับหรือว่าวันวาเลนไทน์ ก็ขอส่งความสุข ให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบๆ 10 โมงเช้านะครับ อากาศก็เริ่มร้อน ก็จะมาตามดูในเรื่องของหางแย้ทุเรียนนะครับ หลังจากที่ดอกได้บานมา หางแย้จะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลในเรื่องของหางแย้ ก็จะมีการฉีดพ่น ในเรื่องของแคลเซียมโบรอน ก็ใช้ร่วมกับสาหร่ายทะเล แล้วก็จะมีจับใบนะครับ ก็จะเป็นการฉีดพ่นทุก 7 วัน จะฉีดพ่นตอนเช้าก็ได้ ตอนเย็นก็ได้นะครับ ส่วนมากผมก็จะฉีดพ่นตอนเช้านะครับ ช่วงเวลา 7 โมงไปถึง 9 โมงเช้านะครับ ก็จะพยายามไม่ให้เกิน 9 โมงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดเริ่มแรงนะครับ แดดร้อน ส่วนตอนเย็นก็จะฉีดพ่น เกือบๆ 5 โมงเย็นนะครับ เพราะว่า 4 โมงเย็นเนี่ยบ่าย 4 โมง ไปถึงบ่าย 5 โมงเนี่ยอากาศยังร้อนนะครับ แสงตะวันร้อนมาก ใบทุเรียนก็จะได้รับผลกระทบจากแสงแดดนะครับ ก็จะไปฉีดตอนประมาณ 5 โมงนะครับเพราะว่าตะวันยังอยู่สูงอยู่นะครับช่วงนี้ตะวันเริ่มที่จะ ตกช้าลงเนาะมันจะไม่เหมือนหน้าหนาวนะครับ การให้น้ำก็ ให้มีความชุ่มนะครับ ก็อาจจะเป็นการให้ทุกวัน แล้วก็โชยๆเนาะ โชยๆนะครับ เจ็บหน้าดิน ไม่ให้มันแห้งเกินไปนะครับ ก็จะมีการ หลุดร่วงบ้างเนาะ ดอกเยอะนะครับดอกมาเยอะ สภาพของใบ ประมาณนี้นะครับ มียอดอ่อนออกมานะครับเนี่ยยอดมาแล้ว ฝั่งนี้ฝั่งทิศเหนือ ใบดีนะครับ <laughs> ใบสวย แต่ฝั่งนั้นนะครับ มันจะมียอดเนาะยอดเริ่มออกมานะครับ ยอดออกมาเยอะเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ ยอดอ่อนเริ่มเดินนะครับ เดินแล้ว จากการที่โดนแดดเผา sunburn นะครับ sunburn ใบร่วงนะครับลมตีใบร่วง ใบอ่อนออกมา ใบอ่อนเริ่มออกมา เนี่ยช่วงนี้ ช่วงที่ หางแย้ จะร่วงนะครับ เนื่องจากว่า อาหารจะถูกนำมาเลี้ยง ใบอ่อนเยอะ มันก็เป็นธรรมดานะครับ หางแย้ เดี๋ยวผมจะ ต้องนำดอก ออกอีกนะครับ ดอกเยอะมากนะครับ ดอกเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยดอกเดียวไม่อยู่พวกนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ สองอันนี้เนาะ เนี่ยปลายกิ่งออกเลยนะครับ สองดอกนี้ นะครับสองดอกนี้ก็ออกเนาะ เนี่ย เอาออกไปนะครับ ดอกนี้อยู่ไหมดอกนี้ก็อยู่กิ่งใหญ่เนาะอยู่กิ่งใหญ่ ดอกนี้นะครับที่เป็นหางแย้เนี่ย อันนี้ผมก็เก็บไว้อยู่นะครับเก็บไว้อยู่เพราะว่าเขาขึ้นหางแย้เนาะ ก็จะปล่อยให้ร่วงนะครับร่วงเองนะ อันนี้ก็ บาน เก็บไว้ก่อน3อันนี้นะครับ กิ่งเขาใหญ่อยู่ เราก็ดูไปนะครับดูไปแล้วก็เก็บออกเนาะ เนี่ยดอกนี้เอาออก อันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่นี่ครับปลายกิ่ง มันเยอะนะครับเยอะโอ้ยโอ้โหใบนี้หักเลยนะ โอ้หักเลยนะครับ เป็นใบเลย กำลังกลางเลย หัก เนี่ยดอกเล็กๆเนี่ยเอาออก เก็บออก ใบเสียดายกำลังกลางเลย เดี๋ยวมาดูทางนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกเนาะ เนี่ยนะครับเอาออก ตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาออกเนาะ เนี่ยมาเห็นนะครับเอาออกเลย อันนี้เอาออก นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ เนี่ยมีนกมาจิกนะครับนกมาจิก เอ๊ะมันจะฉีกไหมเดี๋ยวผมเอากรรไกรมานะครับกรรไกรมาด้วยอยู่ อันนี้เอาออก อันนี้เอาออก เนี่ย เอาออกนะครับ แต่งเอาไว้เพราะว่ามันเยอะนะครับออกมาเยอะเกินเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ออกนะครับให้มันเหลือแค่นี้แหละ ตรงนี้ เนี่ยบานเมื่อคืนนะครับ อันนี้มีทั้งใบมีทั้งดอก อันนี้ไม่อยู่นะครับ อันนี้ไม่อยู่ เอาออก ออกตามลำต้น ฝั่งนี้ก็โตอยู่ <laughs> ดูดอก เอาออกปุ๊บ ดอกเดียวๆนี้ไม่อยู่ อันนี้ออกเลย เนี่ย ก็พยายามออกเรื่อยๆนะครับ หางแย้ตัดออก แย่งกันแย่งอาหาร หางแย้พวกนี้จะไม่โตนะครับ เยอะไปเนาะนี่จะต้องไปตามเก็บอีกนะครับ โอ้ เก็บออกไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ออกมาเยอะมากเลย เดี๋ยวดูหางแย้นะครับ หางแย้ข้างบนเดี๋ยวเก็บกรรไกรก่อน อันนี้โคนจริง อันนี้ก็ไม่น่าจะอยู่นะเอาออกเลยเนี่ย ดูนะครับ กำลังขึ้นเนาะ เนี่ย กำลังขึ้นนะครับตัวนี้ กำลังขึ้นเกล็ดนะครับหางแย้ก็ไหม้ขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ เห็นไหมครับตรงนี้เนาะเนี่ย ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ เนี่ยขึ้นไป เลยตรงกลางไปแล้วนะครับ มันก็จะมีทั้ง ที่บาน ทีหลังเนาะ เมื่อคืนก็มาแจะ ผมมาแจะดอกให้นะครับใช้บันไดขึ้นไปตอนเย็นเลย ตอนคืนเนาะ แจะอันไหนที่ไม่ได้เขย่านะครับ เนี่ยดอกยังติดอยู่ที่ หมวกนะครับยังติดอยู่เยอะเลยนะครับ อันที่ขึ้นได้ก็ขึ้นเนาะอันที่ร่วงก็ร่วงนะครับตรงโน้นเนาะที่บานก่อนนะครับเนี่ยหางแย้จะสุดแล้วพวกนั้นนะครับเนี่ยพวงนี้เนาะจุกนี้นะครับ โอ้เนี่ย นี่ครับ ต้องมาตีออกอีกนะครับเอาไม้ดันออกนะเดี๋ยวผมต้องเอาไม้ไผ่นะครับที่ผมทำไว้เนาะ ทำเป็นง่ามเนาะ ดันออกไปเลยนะครับดอกมันออกมาเยอะ เยอะเกินนะครับ เยอะไปก็ไม่ไหว นะครับ กิ่งก็ใหญ่นะ กิ่งนะครับ กิ่งใหญ่นะครับ เนี่ยเท่าแขนแล้วนะครับตัวนี้ ก็น่าจะพอดีอยู่นะครับเนี่ยเราแต่งดอกเอาไว้เนาะ นะครับ ที่บานก็บาน ที่ยังไม่บานก็ยังไม่บาน ดอกรุ่นพี่รุ่นน้องเยอะแยะไปหมดนะครับ ตัวนี้ เนี่ยอย่างนี้นะครับเยอะจริงๆนะเอาออกเลยนะครับ ค่อยๆดึงเอาออกไปนะครับ เราเห็นแล้วก็แต่งออกนะครับ มันแย่งอาหารนะครับแย่งอาหารเยอะ ทั้งใบอ่อน ทั้งยอดอ่อน ทั้งดอกรุ่นน้อง แย่งอาหารจากดอกรุ่นพี่ ก็ รอให้ ขึ้นเกล็ดก่อนนะครับรอให้ขึ้นเกล็ดก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยเนาะ นะครับ เนี่ยดูตอนเช้าก็เขียวดีนะเขียวดีดอกเขียวดีเลย นี่ครับ ดอกร่วง กลีบดอก ผมโชยน้ำทุกวันนะครับ เพราะว่า แดดมันร้อนนะครับแดดมันร้อนมาก เราก็ต้อง เติมน้ำนะครับ ถ้าแห้งไปมันก็ ร่วงเนาะเนี่ยหางแย้นะครับ อันนี้ ผมเด็ดออก นะครับมันอยู่ปลายกิ่งนะ เด็ดออกนะครับ ไม่ไหว เยอะไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยใบอ่อน ยอดอ่อนเนี่ย นะครับ กิ่งนี้ ไม่ติดเนาะ ไม่ออกมาเลยปีนี้นะครับทำท่าเหมือนจะออกแต่ไม่ออก นะครับวันนี้ก็มาตามดูแย้หางแย้กัน ลุ้นก็ต่อไปนะครับลุ้นก็ต่อไป กับการปลูกทุเรียนที่ภาคอีสานนะครับ เริ่มร้อน ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ